ได้ครับ ก็ ในช่วง สองสาม วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางอย.ก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในท่านศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินนะครับที่ต้องการที่จะเพิ่มความเข้มแข็งในเรื่องของระบบการตรวจติดตามผลิตภัณฑ์หลังของตรวจปกปคบแล้วก็หน่วยงานทหาร ในเรื่องของการตรวจจับผู้ผลิตผู้นำเข้าแล้วก็ผู้จำหน่ายตัวตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ดูแล้วไม่น่าจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับทางเคเบิลทีวีนะครับโดยการขายผ่าน call center นะครับหมายเลขศูนย์สองโทพันธ์ ชัยวงศ์ ยศนะครับรองสวปบางนาและการห้าซอยสามถนนบางนาตราด แขวงและเขตบางนากรุงเทพนะครับ มีการเก็บตัวผลิตภัณฑ์สุขภาพซึ่งสงสัย ว่าจะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เลยได้ประสานกับโดยอ้างว่าสามารถที่จะลดน้ำหนัก หรือว่าทำให้ผิวกระชับ